เอ้ยเด็กด
เออ YouTube มัน
ีต้องมีหน้าที่
มันให้
สิบอย่างด้วยกัน
อย่างด้วยกัน
Hit and run
เด็กเอ้ ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน
กลับ กลับกลับมาที่เดิมกลับมาที่เดิมมันเพราะอะไร
หนึ่งนับถือศาสนา
หนึ่ง
สองรักษาคำให้มัน
สอง
สามคนมีอาจารย์
สาม สี่วาจา
สี่วาจานั้นตาสุภาพนักหนา
ห้า
ห้า
ลึก
ลึกกันกตัญญู หก
เป็น
หกเป็นผู้ดีลักษณะ
เจ็ด ต้องศึกษา
ให้ศึกษานอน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 ให้เสียว
แปด
แปดรู้จักออมประหยัด
เก้า
จุดหนักจานนับใจและกีฬาการบอกหลักการสมัยชาติพัฒนา
สิบ
สิบ รักครูประ
ทำตนให้เป็นประโยชน์
ทำตรงไม่เป็นประโยชน์นะนัดนาน
รู้ คุณบุญโทษสมประชาต้องรักษา เด็กสมัย ชาติพัฒนา
นา นึกมีสมัยใจใจเย็น เด็กเอ้ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่าง